เฟอร์นันโด ตอเรส คือหนึ่งในกองหน้าที่น่าหลงใหลที่สุดในวงการฟุตบอลยุคใหม่ เขาได้รับฉายาว่าเอลนินโยซึ่งแปลว่าเด็กหนุ่ม หรือเด็กน้อย เนื่องจากเขาแจ้งเกิดในฐานะดาวรุ่งตั้งแต่ยังอายุน้อย เรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์อันสุดขีด ความรักสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในอาชีพค่ะ วัยเด็กและหัวใจแห่งแอตเลติโกมาดริด กัปตันตั้งแต่อายุ 19 ตอเรสเติบโตมากับทีมแอตเลติโกมาดริด ตั้งแต่อยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชน เขาแสดงความเป็นผู้นำและมีพรสวรรค์สูง จนได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่อายุเพียง 17 ปี และได้รับตำแหน่งกัปตันทีมเมื่ออายุแค่ 19 ปีเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและสถานะอันเป็นที่รักของแฟนบอลตราหมีอย่างแท้จริง แรงบันดาลใจจากกัปตันสึบาสะ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครในการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดัง เรื่องกัปตันสึบาสะ โดยเริ่มเล่นเป็นกองหน้า การอำลาบ้านเกิด ในปี 2007 การที่เขาตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเกิด เพื่อไปคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกับลิเวอร์พูล เป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดสำหรับทั้งตัวเขาเองและแฟนบอล แต่เป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่า ยุคทองที่แอนฟิลด์คู่หูอันตราย ปรากฏการณ์ตอเรส ที่ลิเวอร์พูล ตอเรสขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพอย่างแท้จริง เขากลายเป็นกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในโลก และสร้างคู่หูสุดอันตรายร่วมกับสตีเวน เจอราร์ด เขาเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติ ยิงครบ 50 ประตูในลีก เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล สไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ ตอเรสโดดเด่นเรื่องความเร็วในการวิ่งแซงกองหลัง การเลี้ยงบอลจี้เข้าหาประตู และการจบสกอร์ที่เฉียบคมและทรงพลัง โดยเฉพาะการยิงด้วยเท้าขวาที่เหมือนเป็นไม้ตายของเขา จุดตกต่ำที่เชลซี ดีลช็อกโลก ค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษในขณะนั้น 50 ล้านปอนด์ แต่การย้ายทีมนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฟอร์มของเขาตกต่ำลงอย่างไม่น่าเชื่อ อาการปืนฝืด เขาใช้เวลานานถึง 903 นาที กว่าจะยิงประตูแรกให้เชลซีได้ และมักจะยิงพลาดในจังหวะที่ง่ายอย่างเหลือเชื่อ ทำให้เขาต้องแบกรับความกดดันอย่างมหาศาลจากแฟนบอลและสื่อ ผู้กวาดโทรฟี่ แม้ฟอร์มส่วนตัวจะย่ำแย่ แต่เขากลับเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีก 2012 เขาลงมาในช่วงท้ายเกม และทำแอสซิสต์ที่สำคัญให้รามิเรสได้ในรอบสนามชนะเลิศกับบาร์เซโลนา และช่วยทีมคว้าแชมป์ในนัดชิง ยูฟายูโรปาลีก 2013 เขายิงประตูเปิดหัวในนัดชิงชนะเลิศ ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลก ฟุตบอลยูโร ยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีก และยูโรปาลีกติดต่อกัน แชมป์แห่งยุคทองทีมชาติสเปน ผู้ทำประตูชัยยูโร 2008 ตอเรส คือวีรบุรุษที่ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2008 เอาชนะเยอรมนีไป 1-0 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองของทีมชาติสเปน แชมป์โลก 2010 และยูโร 2012 เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 และยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดในฟุตบอลยูโร 2012 อีกด้วย กลับบ้านและบทสรุป การกลับสู่มาดริดในปี 2015 ตอเรสได้ย้ายกลับสู่แอตเลติโกมาดริดอีกครั้ง เพื่อปิดฉากอาชีพอย่างสง่างามแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงพีค แต่เขาก็ยังคงเป็นที่รัก และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอล การผันตัวเป็นโค้ชหลังแขวนสตั๊ดในลีกญี่ปุ่นกับซางานโทสุในปี 2019 ปัจจุบันตอเรสกลับไปทำงานเป็นโค้ชให้กับทีมเยาวชนของแอตเลติโกมาดริดเพื่อปั้นเอลนินโยคนใหม่ขึ้นมา เรื่องราวของเฟอร์นันโด ตอเรส คือบทเรียนเกี่ยวกับความทะเยอทะยานที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนักฟุตบอล และการรับมือกับความกดดันในช่วงขาลงของอาชีพได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ